ความงามที่ธรรมชาติสรรสร้างไว้ให้นะฮะ เป็น เกือกม้า ในพื้นที่แกรนด์แคนยอน ของอาริโซนาซึ่งเป็นรัฐทางใต้ของสหรัฐอเมริกา นะก็จะเห็น ลำธารจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้ ก็ ไหลวนโขดหิน นะไหลวนโขดหิน ไปทางนู้นไกลๆ พื้นที่ไกลๆซึ่งโขดหินตรงกลางนี้ เป็นรูปคล้ายๆเกือกม้า เป็นที่มาของชื่อ นะฮะเป็นที่มาของชื่อ ดูพื้นที่ด้านหลังก็ยัง เป็นพื้นที่ในเขตอุทยานแกรนด์แคนยอน นะก็เป็นหน้าผาสูง หน้าผาสูง ผู้คนก็ มาเยี่ยมชมกัน นะ สวยงามตามท้องเรื่องครับสวยงามตามท้องเรื่องอืม เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ตรงข้ามกับปีที่แล้วที่เราไปนิวยอร์กนะ <laughs> นั่นบรรยากาศของเมือง ของโซนธุรกิจใจกลางธุรกิจการเงินของโลกวันนี้ปีนี้เราล่องฝั่งตะวันตกมาเที่ยวชมธรรมชาติครับ ตามเราไปเรื่อยๆนะครับ